ส้มมาลีเผยภาพแจง ปุณณสาเป็นแค่คนหน้าคล้ายไม่มีความเกี่ยวข้องกันค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายกันจริงๆเลยค่ะสำหรับส้มมาลีและแจงปุณณสาภรรยาของหนุ่มแจ๊สชวนชื่น หลายคนเข้าใจทักว่าทั้งสองคนนั้นเป็นอะไรกันหรือเปล่า ล่าสุดส้มมาลีออกมาชี้แจงแล้วแหละค่ะ ในทางด้านของหลายคนเนี่ยทักว่าเป็นพี่แจงหรือว่าล้อว่าแจงแจงแจงเยอะมาก เยอะมากจริงๆในทุกคลิปทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น TikTok IG Facebook YouTube ก็เยอะมากๆเลย คือไม่ได้เป็นอะไรกับพี่แจงนะ เป็นแค่คนหน้าคล้ายกันเฉยๆ จริงๆเคยคิดนะอยากจะทำคอนเทนต์กับพี่แจงเหมือนกัน เพราะทุกคนเนี่ยทักเยอะมาก ทุกคนว่าไง ควรจะชวนพี่แจงมาทำอะไรด้วยดีไหมแหมงานนี้ก็คงต้องรอติดตามกันแหละค่ะ